ดู
<laughs> ครับก็ตอนนี้น่านฟ้าชลาลัยครับผมก็สองทุ่มครึ่งพุธพฤหัสเพิ่ง on ไปหนึ่งตอนเดี๋ยวพุธพฤหัสนี้ on อีกสองตอนฮะ
เป็นไงคะ
ฟีดของ feedback เราได้เช็ค
ก็
เลยดีนะฝาก
เห็นว่าเรตติ้งก็โอเคนะเปิดมาก็เริ่มที่สองแล้วแต่ก็คาดหวังนะคาดหวังอยากได้สูงกว่านี้นิดหน่อยแล้วก็คิดว่าน่าจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆครับก็มีมี feedback มาค่อนข้างเยอะแล้วคนก็สงสัยเราเยอะว่าแบบเอ๊จะแบบดีไหมหรือว่าร้ายหรือว่าตอนจบเนี่ยจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ฝากติดตามไปจนถึงตอนสุดท้ายเลยนะครับฝากด้วยนะฮะ
เล่นเราเล่นเป็นเหมือนตัวเองไหมเออ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนเลยเหรอ
แต่เขาดีนะถ้าเราบอกว่าเราไม่เหมือนนะเราจะดูเป็นคนไม่ดีป่ะ <laughs> คือผมคิดว่าเขาเขามีความฟ้าครามหรือมีความอบอุ่นกว่าผมแล้วกันมีความที่ รู้ว่าใครอยากได้อะไรทำยังไงถึงจะแบบ เข้าอกเข้าใจคนกว่าผมนิดนึงผมจะเป็นแบบผู้ชายแบบ แบบแข็งๆหน่อยอะไรเงี้ยสมัยก่อนมันจะแบบไม่รู้ว่าแบบเขาทำแบบนี้เขาต้องการอะไรยังไงอ่ะอันนี้ที่เราอาจจะต้องไปเติมความรู้สึกตรงนี้เข้ามาแต่ก็ทำกันบ้านอยู่ไม่ไม่นานครับรู้สึกว่าร่วมงานกับพี่เจมมากับนิชาก็คือแป๊บเดียวกับ หากับทางครูแค่ประมาณไม่กี่ครั้งเราก็เจอแล้วพอมันอยู่อ่ะมันก็อยู่แล้วทั้งกองมันก็สนุกมากเหมือนทุกคนเป็นตัวละครกันหมดเลยอย่างเงี้ยฮะ
มันต้องปรับจูนกันไหมเพราะว่าแต่ละคนก็รุ่นราวคราวเดียวกันใกล้ๆกัน
ช่วงแรกปรับจูนประมาณนึงอย่าบอกว่า ก็ใกล้กันไหมเหรอก็พอ ช่วงแรกมันก็ปรับตัวนะแล้วก็พอหลังๆมาก็แบบเริ่มสนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยอย่างตัวเราเองอ่ะในบทอ่ะเราต้อง ทำยังไงก็ได้ให้เราอ่ะสูสีกับพี่เจมมากๆเพื่อจะให้แบบ นิชาให้ให้นางเอกเนี่ยเลือกว่าจะเป็นใครดีรวมถึงรวมถึงคนดูในหน้าจอด้วยให้แบบ จะมีสักมุมนึงไหมที่แบบเขาก็ต้องเห็นเราแบบสูสีกับพี่เจมอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็ต้องแบบทำการบ้านรวมถึงแบบว่าทำงานหนักกับพี่เจมด้วยอะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นว่าพอจบกองก็สนิทกันมากๆทั้งแก๊งเลย
ความหล่อสูสีเนาะของพี่เจมส์
โอ้ยไม่กล้าไม่กล้าพูด
ความหล่อไม่ได้ความขาวว่ะ
เออความขาว
ความขาวเหรอ
เออจูเนียร์อ่ะจูแพ้คุณจูแพ้ไป
คุณจูเขาแบบขายแบบหล่อเข้มตลกแล้วไง
อ่าดำเข้มไปอ่ะ
ครับผมก็ต้องผมกับพี่เจมส์ก็ต้องมาสู้กันหน่อยอ๋อแต่มี feedback หนึ่งเขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะเรื่องนี้เกี่ยวกับพี่น้องใช่ไหมเขาเข้าใจว่าเป็นผมกับพี่เจมส์มาตลอด
อ่ะ
เพราะหน้าคล้ายกันไงผมกับพี่เจมส์แบบตาตาเล็กเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ แล้วจริงพี่น้องคือใครในเรื่อง
คือนิชากับพี่เจมส์
เอาเหรอ
ใช่อ้าว
อ่ะ spoil เรียบร้อย
จะลอย
ไม่คือแบบในเขาบอกตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าเป็นแบบ
เรื่องย่อมี
สนิทกันคล้ายพี่น้องแต่ว่าไม่ใช่
เออ
เอออย่างนี้อย่างนี้เขาเฉลยตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ดูมีโล่งใจเนอะ
นึกว่าเผลอ spoil อะไรออกไปไม่ใช่นะฮะไม่ใช่นะฮะ
อ่าให้วินฝากละคร
ครับก็ฝากน่านฟ้าชลาลัยด้วยครับผมพุธพฤหัสสองทุ่มครึ่งครับช่องสามครับผม
อ่าถามเรื่องค่าตัวไม่ครบอยู่
เออล่าสุดล่าสุดโดนเหรอลูก
ไม่รู้บอก
ค่าตัวค่าตัว
เออ
ไม่ต้องไม่ต้องระบุว่าเหตุการณ์ไหนแต่แค่
เออ
พูดไงดีพูดไงดี
มันมันมันไม่ต้องระบุชื่องานแต่เหตุการณ์มันคือยังไง
พูดไงดีพูดไงดีโอเคก็
ยังไง
<laughs> พูดไงดีโอเคคือมีมีงานหนึ่งแล้วกันไปไปร่วมงานแล้วก็ได้ค่าตัวไม่ครบอะยังยังไม่ได้ค่าตัว
อ๋อยังไม่ได้เลย
ใช่แล้วก็ ก็โอ้ยก็ก็เลยเลยสัญญามาประมาณหนึ่งแล้วครับแต่ว่าช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงแบบทวงถามกันอยู่แหละเราก็รู้สึกว่าก็เออมีมีครั้งหนึ่งก็เออเราก็ไล่เช็คตลอดทุกเดือนนะเนาะว่างานไหนอะไรยังไงบ้างแต่ว่างานเนี้ยคงค้างมาสักระยะแล้วแล้วก็ผู้จัดการพี่สนุกก็ตามเช็คให้อยู่ครับ
อืม
เออเห็นเห็นว่ามีการแบบ ผัดผ่อนแบ่งจ่ายอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าก็เห็นว่ายังยังไม่ได้ ทำตามข้อตกลงใหม่ด้วยที่ตกลงไปนั่นแหละนั่นแหละ
ซึ่งมันเกินระยะระยะกำหนดเวลามานานอย่างจากจากที่เคยตกลงไว้
ถ้ารอบแรกเนี่ยก็สักระยะแล้วครับแล้วก็มีมีอีกรอบหนึ่งที่บอกว่าจะจะขอแบ่งจ่ายเนาะแล้วก็ เลยกำหนดอีกครั้งหนึ่งมาสัก ไม่ชัวร์นะไม่ชัวร์ประมาณสักก็ก็หลักเดือนกว่าขึ้นไปแล้วละครับ
เหตุผลที่เขาให้กับสนุกว่าไงให้เหตุผลผู้จัดการยังไงบ้าง
ไม่ทราบไม่ทราบจริงๆอันนี้ผู้ใหญ่เขาคุยกันเรื่องเรื่องแบบเหตุผลเรื่องอะไรเงี้ยเราก็รับฟังมาแล้วก็ ทำใจ <laughs> ทำอะไรไม่ได้ก็เลยทำใจรอรอไปแหละฮะ
อ่ะอ่ะ อ่ะพี่ถามตรงๆก็คือยังมีหวัง
เอ้าเราหวังสิเราทำงานเราแบบตั้งใจทำงานมากเลยนะเราศึกษาผลิตภัณฑ์ทุกอย่างนะเราแบบ
อ๋อ
เรารู้สึกว่าทุกครั้งที่เรารับงานเราก็แบบเต็มที่กับแบรนด์มากๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากให้แฟนๆที่ตามเรามาทั้งแบบอุดหนุนผลิตภัณฑ์ตามหรือตามมาเจอเราอ่ะแบบได้ข้อมูลที่ครบถ้วนกับแบรนด์มากๆแบรนด์รักเราแล้วเราก็อยากรักแบรนด์แล้วเราก็อยากให้แฟนแฟนๆเราอ่ะรักแบรนด์ด้วยฉะนั้นเราก็แบบเต็มที่กับงานมากๆแล้วเราก็หวังแหละแหมเราทำงานอ่ะเนาะ
อ่ะจริงๆมีน fail ไหมกับสิ่งที่เราทุ่มเทไปแต่ว่าผลตอบแทนมันไม่ได้ตามที่ต้องการครับ
ถ้าในแง่ของการทำงานเราไม่ fail หรอกเพราะวันนั้นเนี่ยเราทำงานเต็มที่มากๆแหละแต่ว่า คนทำงานอ่ะเราทำงานอ่ะเราก็ต้องแลกกับเงินอ่ะนะฮะพูดกันตรงๆอ่ะมันก็ต้อง
อ่าจริงจังใช่ไหม
ไม่ว่าจะไงก็แล้วแต่ <laughs> มันก็ต้องก็ต้องมีค่าตอบแทนแหละครับผมก็แต่ถ้าถ้างานไหนเราดิวกันว่าเราแบบโอเคอยากไปช่วยเหลือด้วยใจอย่างเงี้ยมันก็มี
อ่ะงานบุญเราก็ไปได้
แต่ งานงานบุญงานแต่ไหลงานแบบพบปะผู้คนเนี่ยเราก็ไปได้แต่งานไหนที่ตกลงกันไว้ยังไงเนี่ยเราก็ต้องตามตกข้อตกลงแหละแต่ผมผมคิดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาคงจ่ายเราแหละ
อ่ะอย่าง
เดี๋ยวเขาคงจ่ายเรา
อย่างเขาผัดผ่อนนี่เขาเริ่มส่งแล้วหรือยังเริ่มชำระยัง
ยังนะครับเท่าที่ทราบมายังครับผมก็
แสดงว่างวดแรกที่เขาบอกไว้มันเลยมาแล้ว
ใช่เลยเลยแล้ว
อ่ะ
ตอนตอนแรกจ่ายเต็มก้อนเดียวสักพักบอกว่า
แบ่งจ่ายอ่ะ
ผลัดเป็นหลายงวด แล้วก็แบ่งจ่ายแต่ว่าอันนี้ก็เกินกำหนดเกิน overdue มาแล้วเหมือนกันแต่เชื่อครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็จ่ายเราแหละ
อืม
ก็ถ่าย
จำนวนเยอะไหมคะ
มัน
จำนวนเยอะไหมเหรอก็ น่าจะเฉียดเฉียดหกหกหลักอะประมาณเนี้ยเส้นเส้นประมาณนี้
เออ สักก้อนหนึ่งอ่ะเออ
สักก้อนหนึ่งแล้วกันก็
จริงๆที่ผ่านมามันเคยมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับมีนไหม
เคย
พ่อค้าอยู่นี่นี่เองพ่อ ฮะ
งานตบไหล่งานตบไหล่
เนี่ยพูดพูดอย่างนี้เดี๋ยวเขาจ้างงานฟรีผมหมดเลยทีนี้
ยังไงยังไงมันเกิดการก่อนหน้านี้มัน
คืออย่างนี้อย่างนี้ แล้วเกือบลืมไปแล้วนะเพิ่งมาย้อนคุยกันเพราะเพราะมีปัญหาครั้งนี้แหละแล้วพี่สนุกเพื่อนกันผมก็บอกว่าเออเนี่ยครั้งแรกเลยนะที่พวกเราโดนแล้วผมก็คิดไปคิดมาเฮ้ยพี่ไม่ใช่ครั้งแรกคือเคยมีครั้งหนึ่งเมื่อเมื่อนานมาแล้วตั้งแต่แบบเข้าวงการได้ไม่นานมากอะไรเงี้ยเป็นแบบกิจกรรมงานหนึ่งที่เราไปร่วมงานแล้วก็ ผมไม่แน่ใจอ่ะตอนนั้นยุคนั้นมันเด็กมากอะไรเงี้ยอาจจะแบบไม่ได้มีสัญญา กับงานเต็มที่ลายลักษณ์อักษรอะไรอย่างเงี้ยก็ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปแล้วก็
ลายลักษณ์อักษร
ติดต่อไม่ได้แต่
หายไปเลยเหรอ
คนนั้นหายไปจากเรานะแต่เขายังอยู่กับคนอื่นนะ
อ้าวเหรอ
แต่เราก็ไม่รู้จะทวงถามยังไงเราก็เลยแบบอาจจะเป็นความผิดที่เราด้วยอะไรเงี้ยครั้งนั้นเราก็ ปล่อยไปแล้วเราก็แบบรัดกุมกับการเรื่องบัญชีมากๆเลยตลอดชีวิตเรื่องเอกสารค่อนข้างรัดกุมประมาณหนึ่งเลย
เรื่องเอกสารเรื่องอะไรละ อ้าวอย่างคนนั้นที่เขาไม่ได้จ่ายเราแล้วเราเจอเขาเขาทำปฏิกิริยาไงกับเรา
ผมจำหน้าเขาไม่ได้
อ้าว แล้วเมื่อกี้
คือคือมันเป็นการดีลงานผ่านผ่านผู้จัดการผมไงผมก็เลยแบบไม่ไม่รู้ว่าเขาคือใครแต่ว่าล่าสุดที่คุยกันนะผู้จัดการผมบอกเออเนี่ยเขายังแบบมีหน้ามีตายังยังร่วมงานกับ
อ๋อมันมีหลายต่อ อ๋อ
ใช่แต่ผมคิดว่าถ้าเขาร่วมงานกับใครก็คงแบบมีการแบบมีคำเตือนไปสู่เพื่อนร่วมงานเขาแหละแต่เราก็ไม่รู้นะเพราะว่าตอนนั้นมันอาจจะแบบด้วยเรื่องแบบเอกสารหรืออะไรมั้งผมไม่แน่ใจก็เลยแบบ ตอนนั้นก็แบบแตะไหล่กันไป
อ่าถือว่าทำบุญได้บุญบุญใหญ่
สาธุครับหวังว่าจะส่งผล
เออและอันนี้อันนี้ทำบุญมาหรือว่าไง
รอบนี้ไม่ทำฮะ <laughs> ทำมาหากินครับผม
แต่เราก็ไม่ติดถ้าว่าเขาจะจ่ายเป็นก้อนเป็นงวด
เออ
ไม่ติดเลยไม่ติดเลยคือเรารู้สึกว่ามันมันคุยกันได้แต่แค่ว่าเราอยากให้สื่อสารมากกว่าว่าแบบมันเกิดอะไรแล้วมันจะแบบแก้ไขยังไงหรือว่าแบบเราเราเราคิดว่าเราก็เข้าใจในแง่ของแบบเศรษฐกิจช่วงนี้อาจจะไม่ดีหรือว่าเกิดอะไรขึ้นหรือว่าแบบสิ่งที่เราทำมันอาจจะแบบไม่ได้ตามเป้าที่เขาต้องการหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่โอเคแหละมันก็มีสัญญาของมันแล้วเราก็มั่นใจว่าเราแบบเต็มที่กับงานมากๆในฐานะนักแสดงฐานะแบบคนหนึ่งที่แบบไปร่วมงานเนาะ
ก็คืออยากให้เขาพูดความจริงเราจะได้
ใช่ก็มาคุยกันแล้วกันว่าจะยังไงนะครับก็แต่ก็เชื่อแหละว่าสุดท้ายก็คงได้รับครบ
ไม่ตบไหล่นะ
ไม่ตบไหล่ฮะไม่ไม่ซีเรียสซีเรียสซีเรียสนิดนึงแต่ว่าอย่าอย่าอย่าจริงจังมากครับผมโอเค
เออโอเค ขอบคุณครับพี่มีน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อินเตอร์ก่อน ซีเรียส